สวัสดีครับ ผมเคนสุรศักดิ์บุญชัย วันนี้ผมจะพามาเปิดประสบการณ์ด้านศิลปะแห่งเดียวในประเทศไทย วันนี้ผมดีใจมากครับ พาเพื่อนรักมาร่วมออกรายการด้วย ท่านผู้นั้นก็คือ ดรเอกพงศ์ตั้งศรีสงวน ซี เอฟ โอ JWD Group ครับ วันนี้จะ พิเศษขนาดไหนครับ ติดตามชมครับ ขอเชิญดรครับผม
ก็วันนี้เราอยู่ที่ JWD Art Space นะครับก็เป็นแหล่งที่เราตั้งใจทำเหมือนเป็นศูนย์กลางของคนรักศิลปะนะครับที่จะได้มาพบเจอกัน
เออ
แล้วก็เรามีบริการดีๆ ที่ยังไม่เคยมีที่ไหนในประเทศไทยทำนะครับก็เป็นที่แรกอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รู้จักกัน
อ่า
จริง ๆ ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกไอ้เรื่องพวกเนี้ยแต่พอเราเริ่มได้มาสัมผัสเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วคนก็มีการสะสมงานศิลปะเยอะ
ครับ
แล้วก็หลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านเนี่ยมองการสะสมงานศิลปะเหมือนการลงทุน ลักษณะของการเก็บงานศิลปะให้มันมีสภาพเดิมที่ดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ต้องทำไงดร
มันต้องควบคุมเรื่องของอุณหภูมิ
ครับ
ความชื้นแสงสว่าง
ครับ
อย่างที่เห็นครับของเราก็จะทำเป็นลักษณะของ
ครับ
rack ในการเก็บภาพนะครับแล้วก็ไอ้ rack เหล่านี้เนี่ยทุก
อ๋อโอเคครับ
rack เนี่ยมันก็จะมีการแขวนใน layout ที่ทางทีมงานเนี่ยจัดวางไว้
อ่าครับ
โดยที่ภายในนี้เนี่ยเราจะควบคุมนะครับทั้งเรื่องของอย่างที่ผมเรียนนะก็คือความชื้น
ความชื้น
แสงสว่างอุณหภูมิ
ครบ
ครบหมด ก็ถือว่าก็เป็น service ที่ให้ลูกค้า แล้วก็เราเชื่อมั่นว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่มีอนาคต
อืม
เพียงแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยยังไม่เคยมีใครเริ่มทำมาก่อน อันนี้เราดูในห้อง storage กันแล้ว เดี๋ยวอยากจะพาคุณเคนไปดูห้องอื่นๆบ้าง
ครับ
อย่างเช่นห้อง viewing room ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเอ๊ะมันเป็นยังไงลองไปดูกันไหมฮะ
ยินดี อยากไปดูอ่ะ เชิญครับมาเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมครับ
ครับผม บรรยากาศดีมากผมชอบมากเลยอ่ะชอบงานศิลปะอย่างยกตัวอย่างนะฮะรูปนี้
ฮะ ครับ
อย่างรูปนี้คือยังไงบ้างฮะลองยกตัวอย่างเป็น case sample ให้ผมหน่อยมายังไงครับ
คือคือรูปนี้นี่จริง ๆ ก็เป็นของ collector นะครับก็อันนี้
อ่าของ collector
ก็แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้จำกัดเฉพาะ collector บางครั้งเนี่ยศิลปินเอง ถ้าอยากจะเอางานมา
อ่า มาแสดง
แล้วก็มาแสดง แล้วก็บางทีอาจจะมีลูกค้าที่สนใจอยากจะมาชมงาน
ครับ
หรือว่าจะมาคุยกันในเรื่องของการที่จะแลกเปลี่ยน หรือว่าอาจจะมีการซื้อขาย
ครับ
ก็สามารถที่จะทำได้ เราไม่มีผลประโยชน์ทางด้านพวกนี้นะ เราเป็นแค่ provide สถานที่ให้เท่านั้นเพื่อเพื่อโปรโมทงานเกี่ยวกับศิลปะในประเทศ
ตัวกลาง อ่า
ก็เป็นสถานที่ที่เราคิดว่า
อ่า
ลูกค้าแล้วก็ผู้ที่มาเนี่ยคงจะ happy
ครับ
แล้วก็ได้นั่งคุยในบรรยากาศดีๆ แบบว่าสบายๆกัน
อืม ดีอ่ะผมชอบมากเลย
ครับ ครับมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่อยากจะคุยให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ
คือเป็นบริการที่เราทำเสริมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะรู้สึกภาพอยู่ใกล้ชิดตัวเองมากขึ้น
ยังไง
ก็คือเราก็ทำเป็นเหมือน mobile application
มือถือ
ของ JWD Art Space โดยเฉพาะนะครับซึ่ง
ครับ
ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะสั่งงานต่างๆ ผ่านแอปตัวนี้ ตั้งแต่การที่จะให้เราไปรับรูป
แต่ อ๋อ โอเค
เพื่อเอาเข้ามาเก็บในคอลเลกชัน
ครับ
แล้วรูปที่เอาเข้ามาเนี่ยเราจะมีการถ่าย
ครับ
แล้วก็ทาง curator เราจะมีการใส่ประวัติภาพ
ครับ
ข้อมูลเบื้องต้นของภาพนั้น
มา
อะไรต่างๆ เป็นข้อมูลสำหรับเก็บอยู่ในคอลเลกชันนี้
อ่า เดี๋ยวผมต้องลองใช้แล้วครับ
ได้เลย โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะได้หมดเลยนะครับ
เออนะมีครบมีครบรองรับตลาด
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวยังมีอีกหลายที่อยากจะให้ชม
ดีครับ
นะครับยังไงเดี๋ยวผมอยากเรียนเชิญไปชมกันดูหลาย ๆ ที่ว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ใน Art Space ของเรา
เยี่ยมเลยไปครบเลยครับวันนี้
นะครับ อ่ะ ดีครับไปเลยครับ
ครับ วันนี้ผมอิ่มเลย
ครับ
รวมแต่ละภาพนะด็อกเตอร์ผมว่าร้อยกว่าล้านเมื่อกี้ดูแต่ละรูปแต่ละรูปไปนะเต็มที่เลย
อ่าฮะ โอ้ ครับ
ด็อกเตอร์เริ่มหิวยัง
หิวแล้ว คุณเคนบอกอิ่มแต่ผมหิวนะเนี่ย
ไปไหม เคยดูรายการผมบ้างไหม Delicious Ken
ดู ดูดูตลอดดูตลอด
เปิดภรรยาให้อากงอาม่าที่บ้านดูเปล่า
ดูดูทั้งบ้าน
ดูทั้งบ้านเลยนะโอเคสนับสนุนกันเต็มที่
ดูทั้งบ้าน ครับ แน่นอนครับ
ครับผม
ดูแล้วหิวทุกครั้ง
ต้องไปกับผมนะรีวิว
รอให้พาไปกินอยู่สักไม่พาไปกินสักที
<laughs> พูดอย่างนี้นะฮะต้องพาด็อกเตอร์ไปอร่อยกับเรา
นะอืม ครับ
สักมื้อหนึ่งนะครับ
ฮะ
ถ้าไม่อร่อยไม่หรูดูไม่แพงอย่ากินเสียเวลาเชื่อกันครับด็อกเตอร์
ครับ
พร้อมไปทานหรือยังครับ
พร้อมเลย
อ้าวอย่างนั้น bye bye นะครับรายการ Delicious Ken ครับผู้ชมครับ
เอาเลยฮะ
bye bye ครับเอาด็อกเตอร์ไปกินกันแล้วหิวแล้ว
บ๊ายบาย เอาไปเลย
ไปเลย